สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโรคระบาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราก็จะไม่ขอกล่าวถึงว่าเป็นโรคอะไรก็เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆไปทำคลิปวิดีโอง่ายๆกันครับ จะทำยังไงนั้น ไปติดตามกันเลยครับ ครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง ให้แจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับสำหรับหลายๆคนนะครับมีปัญหาในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ถนัดในการที่จะเริ่มการตัดต่อนะครับ ซึ่งช่องของผมนะครับก็ได้ทำการสอนการตัดต่อของ KineMaster อยู่นะครับ ไปดูข้างบนได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่อยากตัดต่อในงานที่ advance ขึ้นไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับมาแนะนำเพื่อนๆ ให้ตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายที่สุดเลยนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันอะไรไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆหยิบมือถือขึ้นมานะครับ ซึ่งวันนี้ผมเปลี่ยนจากมือถือเป็นนี่เลย iPad อันเบอร์เลยนะครับ ใหญ่กว่าหน้าอยู่เนาะอ่าวันนี้ก็ใช้ iPad นะครับในฝั่งของ iOS ในการพาเพื่อนๆทำนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ฝั่ง Android นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้กันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ App Store นะครับ เข้าไปเลย แล้วค้นหานะครับตรงนี้แอปพลิเคชันมีชื่อว่า Quik นะครับ Q U I K นะครับ กดค้นหาเลยนะครับ แอปพลิเคชันนี้ครับ เป็น Quik ของ GoPro Video Editor นะครับ กดเข้าไปดู หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย บางคนอาจจะไม่ขึ้นลูกศรแบบนี้นะครับ นั่นก็หมายถึงว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันฟรี ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกันกับ GoPro นะครับ แต่ว่าเขาก็ยังใจดีนะครับ ให้เพื่อนๆเอามาใช้กับไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอของเพื่อนๆ โดยที่ไม่ได้ถ่ายจาก GoPro ก็ได้เช่นกันนะครับทุกคนไปดาวน์โหลดเลยครับ กดเข้าไป รอสักครู่หนึ่งครับ ในระหว่างรอเราก็มาดูพรีวิวนิดนึงนะครับ แอปพลิเคชันนี้ทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าใส่ภาพวิดีโอ music ข้อความนะครับ ก็ sync อัตโนมัติเลยนะครับ ตัดต่อให้อัตโนมัติเลยโดยที่ไม่ต้องทำหรือว่าเราจะทำเองก็ได้นะครับ สามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์นะครับ ใส่ข้อความใส่เสียงใส่วุ้ยสารพัดเลยนะครับ สารพัดประโยชน์เลย โหลดเสร็จหรือยังนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆไปกดที่ Open เลยครับ ปึ๊บ จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้เขาก็จะทำการประมวลผลให้เสร็จสรรพนะครับ เมื่อเข้าแอปพลิเคชันในครั้งแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มโอเคก่อนนะครับ อ่าเขาก็จะมีบอกว่าเป็น Welcome to Quik นะครับ อาจจะเป็น manual เล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆก็กดไปที่ Start ไปเลย แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจะยินยอมให้เข้าสู่คลังภาพของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยโอเค Turn on Allow แล้วก็ I agree ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านบนเขาก็จะโชว์นะครับ ในไฟล์ที่เป็นไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาของเครื่องเพื่อนๆนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ แล้วอันนี้เขาก็จะขึ้นเป็น story มาให้นะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดหรือปิดก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปตั้งค่าก่อนนะครับ จะได้คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ไปที่มุมบนขวาเลยครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ Save in หนึ่งพันแปดสิบ พี ตรงนี้ครับ กดเปิดไปเลย เอาแค่นี้พอไม่ต้องถึงขั้น หกสิบ frame rate เนาะ เพราะว่ามือถือเราอาจจะถ่ายได้แค่ไม่เยอะนะครับ อาจจะเป็นแค่ Full เอช ดี เฉยๆ อ่า เอาประมาณนี้ก่อน แล้วก็กดปิดนะครับ งั้นเรามาเริ่มทำวิดีโอง่ายๆกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ เพื่อนๆไปกดที่ปุ่มบวกข้างล่างนี่เลยนะครับ เพื่อเลือกภาพที่อยู่ในเครื่องของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมสร้างโฟลเดอร์เอาไว้แล้วนะครับ อ่า ผมเลือกเป็นตัวนี้ แอปพลิเคชันนี้นะครับ สามารถที่จะใส่รูปภาพแล้วก็วิดีโอ เพื่อเอาไปตัดต่อแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองใส่วิดีโอก่อนนะครับ วิดีโอในนี้ผมก็ทำเอาไว้แล้วนะครับ ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ หลายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวเอามารวมกันในแอปพลิเคชันนี้นะครับ อ่า ด้านล่างนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเลยครับ วิธีเลือกก็แตะนะครับ แตะ อ่า แตะไปเรื่อยๆ จนเสร็จนะครับ ก็จะมีเลือกวิดีโอเอาไว้แล้วสักประมาณนี้ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดที่ปุ่ม Add ด้านบนครับ เขาก็จะบอกว่ามีทั้งหมด หก คลิปอยู่ในนี้นะครับ กดเข้าไป อ่า ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของแอปพลิเคชัน เขาก็จะทำให้โดยแบบเราไม่ต้องทำเลยนะครับ อันนี้เสร็จเลย ครับในส่วนของฝั่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบอัตโนมัตินะครับ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะเอารูปแบบแบบไหน เขามีแบบอัตโนมัติให้เพื่อนๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เลือกว่าจะเอาแบบไหนนะครับ สมมติผมเลือกตัวนี้ อ้าว เขาก็จะเล่นให้ดูก่อนนะครับ กดไปอันถัดไป ไปเลือกดูนะครับ กดถัดไป อ่า มีหลายรูปแบบให้เลือกเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูทีละอันเลยเนาะครับลองเพื่อนๆลองเลือกดูจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจนะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ นี่ครับ มีแบบรูปแบบให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมก็จะกดไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ Epic เป็นยังไงข้อความขึ้นมาสีดำ อ่า แบบไลท์เป็นยังไง อ่า แบบนี้เป็นยังไงครับ รูปแบบก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติ ไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มีหน้าที่กดเลือกรูปแบบแค่นั้นเองนะครับ เขาก็จะเอาวิดีโอที่เราเอาไปใส่เนี่ย มาตัดต่อเองอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็เท่ดีนะครับ แบบนี้ดูซิ ว้าว โอเค พาไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตั้งค่าอย่างอื่นนะครับ อ่า กดเข้าไป เลือกดูอันนี้ก็สวยนะครับ แบบ Snappy เป็นยังไง อ่า แบบโบ ก็เพื่อนๆอาจจะต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ บางทีกดแล้วอาจจะต้องประมวลผลนิดหนึ่งนะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับความแรงของมือถือเพื่อนๆด้วยนะ <laughs> อ่า แบบช้าเป็นยังไง โอ้ อันนี้ก็สวย มีสีสันสวยงามทีเดียวนะครับ สวีทเป็นยังไง ว้าว แบบซีนเป็นไง อ่านว่าอะไรอ่ะ เซเรนเหรอ ถ้าอ่านผิดต้อง <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ชอยลี่ โว้ อันนี้ก็สวยนะครับ อันสุดท้าย ซันนี่ครับ โอ้ เลือกแบบแรกเลยนะครับ อ้าวเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ตอนเริ่มเล่นคลิปจะมีข้อความอยู่นะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ สามารถเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้แน่นอนครับ วิธีการเลยเพื่อนๆก็ไปแตะที่คลิปวิดีโอด้านบนจะมีเครื่องหมายนี้ครับ อาจจะมีเครื่องหมายที่เป็นเหมือนดินสออยู่ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ นิ้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปหาคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเอามาใส่ เลื่อนไปอันแรกสุดจะเป็นข้อความนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความไปอ่ะผมจะพิมพ์ว่า coffee time เมื่อกี้พ่อเป็นรูปกาแฟเนาะ coffee time อ่าเสร็จแล้วกดโอเคครับปุ๊บเขาก็จะมีข้อความที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ครับจะมีปุ่ม delete ปุ่ม duration แล้วก็ปุ่ม duplicate นะครับ ซึ่งปุ่ม delete เนี่ยก็คือลบออกนะครับ ลบข้อความออก duration ก็คือกำหนดความยาวของการแสดงข้อความนะครับ duplicate ก็คือการคัดลอกสำเนานะครับ เราไปกำหนด duration หรือว่าอัตราความยาวของการแสดงดูนะครับ กดเข้าไปจะมีบอกว่า long short regular มีอยู่ สาม แบบนะครับ มีแบบยาวสั้นแล้วก็แบบทั่วไปนะครับ ผมก็จะเอาแบบยาวนะครับ เสร็จแล้วลองกดโอเคดูนะครับ ข้อความก็จะแสดงนานขึ้นก่อนที่จะเริ่มคลิปนั่นเองนะครับ สังเกตว่าในคลิปมีเพลงนะครับ มีเพลงอัตโนมัติที่มากับแอปพลิเคชัน เพื่อนๆสามารถไปเปลี่ยนเพลงได้ตรงนี้นะครับ ลูกศรตรงนี้กดเข้าไป จะมีโหมดเพลงให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้ง Friend Travel Summer Sport Night Outdoor Love Cinema Memory แล้วก็ My Music ก็เป็นเพลงที่อยู่ในเครื่องมือถือของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวจุดมันก่อนเนาะ เพราะมีเสียงรบกวน <laughs> เดี๋ยวงง อ่ะ ให้เพื่อนๆไปที่ My Music นะครับ ในกรณีนี้ผมจะเอาเพลงที่อยู่ในเครื่องนะครับ ทำไมผมถึงพาเพื่อนๆไปเอาเพลงในเครื่อง เพราะว่าถ้าเป็นเพลงที่มากับแอปพลิเคชัน เสี่ยงต่อการโดนลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปลงใน YouTube หรือว่า Facebook นั่นเองนะครับ มันจะมีระบบตรวจสอบค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ อัปโหลดคลิปปุ๊บ ตรวจสอบปั๊บ แจ้งมาเลยว่าคุณโดนลิขสิทธิ์อ่าทีนี้เราก็ไปเอาเพลงที่อยู่ในเครื่องของเรา ซึ่งเราได้ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วเป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เคยทำคลิปแจกไปแล้ว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดได้ เป็นเสียงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับอ่าสังเกตว่าตรง My Music นี้เรายังไม่มีเพลงอะไรให้กดที่คำว่า Music Library ตรงนี้นะครับ กดโอเค แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่ง พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเพลงโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็ไปหาเพลงที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ ถ้าจำชื่อได้ก็จะดีนั่นเองนะครับ เพลงที่ผมจะใช้อาจจะเป็นเพลงที่เป็น Vlog No Copyright Music No Copyright นะครับ ลงไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ แจกเอาไว้แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ กดเข้าไป มันก็จะเล่นให้เราฟังนะครับ เราก็แค่กด select หรือว่าเลือกนะครับ เขาก็จะทำการนำเพลงเข้าไปใส่ในแอปพลิเคชันนี้นั่นเองครับ รอสักครู่หนึ่งอ่า มาแล้วเพลงของเรา เขาก็จะทำการประมวลผลแป๊บหนึ่ง แล้วก็แสดงพรีวิวให้เราดูนะครับ อ่า มาแล้ว โอเคครับ หยุดแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เราไปดูปุ่มถัดไปนะครับ หลังจาก Music จะเป็น No Music แล้วก็ No Sound นะครับ ถ้า No Music ตรงนี้นะครับ จะไม่มีเสียงเพลงคลอในคลิปของเพื่อนๆนะครับ ส่วนคำว่า No Sound นะครับ No Sound ตรงนี้ก็คือไม่มีเสียงที่อยู่ในคลิปนั่นเองนะครับ เสียงเพลงกับเสียงในคลิปต่างกันนะครับ เสียงเพลงคือเสียงเพลงที่เราเอาไปใส่ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงคลิปคือเสียงที่เราถ่ายจากคลิปนั่นเองนะครับ เราก็เอาเป็นเสียงมีเสียงแล้วกันเนาะ จะได้น่าดูนะครับ เครื่องมือถัดมาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลองกดเข้าไป จะโชว์นะครับ คล้ายๆกับสไลด์ในโปรแกรม PowerPoint นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะกดนะครับ กดตรงไหนก็ได้ อาจจะกดนะครับ แล้วสังเกตตรงข้างล่างนี้ไหมครับ เราอยากจะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ กดค้างเอาไว้นะครับ แล้วลากครับ ลากไปตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ สมมุติไว้ตรงนี้นะครับ อยากจะลองเพลย์ดูก็กดตรงนี้เหมือนเดิมครับ อ่า นะครับ สังเกตดู อ่า หยุดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะสลับคลิปนะครับ สมมุติว่าใส่ไปผิดลำดับนะครับ ก็เอาจากลำดับที่ สอง ไป สาม สาม ไป สี่ สี่ ไป ห้า อะไรก็ลองสลับสับกันดูตรงนี้นั่นเองนะครับ ครับ ถัดมาครับมาดูตรงนี้นะครับ เป็นการตั้งค่ากดเข้าไป จะมีคำว่า format duration music แล้วก็ filter นะครับ ไปที่คำว่า format อันดับแรกก่อน format จะมีให้เลือกเป็น cinema เป็น square นะครับ square ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ portrait portrait คืออะไร portrait ก็คือแนวตั้งนั่นเองนะครับ portrait เนี่ยก็ทำเสร็จแล้วเอาไปใส่ในแอป TikTok ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปใส่ใน Story ของ ไอ จี Facebook ได้เช่นกันนะครับ แต่เพื่อนๆอยากเอาไปใส่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ให้เลือกเป็น Cinema เอาไว้ก่อนนะครับ สัดส่วนก็จะประมาณ สิบหกต่อเก้า นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคเลยนะครับ ต่อไปไปดู duration นะครับ สามารถที่จะกำหนดระยะเวลานะครับ ซึ่งเขาก็จะมีบอกว่าระยะเวลานี้เหมาะสำหรับ Instagram นะครับ ระยะเวลานี้เหมาะสำหรับเพลง หรือว่าเอาให้เต็มแม็กไปเลยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเขาก็กำหนดไว้แล้วอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลื่อนไปให้มันมากขึ้น หรือว่าน้อยลงให้ตามความเหมาะสมของสิ่งที่เพื่อนๆจะเอาไปใส่นะครับ ในที่นี้ผมเอาแบบอัตโนมัติเลยแล้วกันนะครับ แล้วกดโอเค อันต่อมาเป็นคำว่า Music Start กดดูครับ จะให้เพลงเริ่มเล่นที่ตรงไหนก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอยากจะเริ่มเพลงตรงนี้อ่าทำไมเราจำเป็นถึงต้องมีการเริ่มเพลงตรงไหน นั่นก็หมายถึงว่าบางทีเพลงมันมี intro ค่อนข้างนาน เราอยากจะให้แบบว่าเปิดคลิปขึ้นมาแล้วเป็นเพลงเลยนะครับ หรือว่าเป็นเสียงคนร้องเลยนะครับ แต่ระวังนิดนึง ลิขสิทธิ์นะครับอ่าสมมุติว่าผมเลื่อนไปให้มันอยู่สักประมาณตรงนี้อ่าประมาณนี้อ่าเปิดคลิปมาก็เริ่มเล่นเพลงในจังหวะนั้นไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับครับ อันสุดท้ายเลยไฮไลท์สำคัญก็คือฟิลเตอร์นะครับ กดเข้าไปครับพอเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นฟิลเตอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เลื่อนไปดูโอ้เยอะมากเลยนะครับ อยากได้ฟิลเตอร์แบบนั้นก็ลองเลือกดู ผมเลือกสักหนึ่งตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เอาเป็นเอ่อเวกัสดูนะครับ กดเข้าไปสังเกตว่าวิดีโอของเราสีก็จะต่างออกไปจากต้นฉบับนั่นเองนะครับ สามารถที่จะเลื่อนขวาเพื่อปรับความเข้มข้นหรือเลื่อนซ้าย เพื่อลดความเข้มข้นของฟิลเตอร์ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดที่ปุ่มโอเคนะครับอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อย ลองกด play ดูนะครับ ลองกด play แต่แรกดู สามารถที่จะเอานิ้วมาลากตรงไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ ลากได้ เมื่อวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆรู้สึกว่าช่วงเวลาที่อยากให้แสดงมันไม่เป็นไปตามที่เราคิด เราสามารถแก้ไขได้นะครับ วิธีการก็คือเหมือนเดิมครับ กดตรงที่เป็นดินสอกดเข้าไป เมื่อเข้ามาหน้าจอนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปกดตรงที่รูปกรรไกรนะครับ กดเข้าไปนะครับเขาก็จะมีคำว่า Balance ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันกำหนดเอาไว้นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนจากหลังมาหน้าเอาแค่บางช่วงบางตอน หรือว่ากำหนดบังคับมันนะครับ ให้มันแสดงเฉพาะส่วนนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่เป็น manual ตรงนี้คำว่า manual ก็คือไม่ได้มีอัตโนมัติใดทั้งสิ้น เราก็สามารถกำหนดเองได้นะครับ แต่ว่าจะมีผลกับเพลงหรือว่าระยะเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็กำหนดแค่ balance ไว้ก็พอนะครับ เลื่อนหน้าหลังออกก็พอนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับในส่วนของ adjust ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะพลิก rotate นะครับ ให้มันไปซ้ายขวาหน้าหลังกับหัวกับหางอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะ flip กลับด้านก็ได้นะครับ flip บน flip ล่างก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเลือกจนพอใจก็กดโอเคนะครับ หรือว่าทำไปเอ้ยไม่ทำดีกว่าก็กดตรง reset ได้เลยครับ ก็จะกลับมาสู่อันเดิมของเขานะครับ ถัดมาเป็นคำว่า volume อยากจะให้คลิปของเพื่อนๆถ่ายมาเนี่ยมีเสียงที่อยู่ในคลิปมาด้วยไหม ถ้าอยากมีก็สามารถที่จะกดเข้าไปหนึ่งครั้ง เป็นเสียง อ่า เป็นเสียงขึ้นมานิดนึง กดอีกครั้งหนึ่ง เสียงมากขึ้น กดอีกครั้งหนึ่ง ปิดเสียงนะครับ จะมีปิดเปิดเบาๆกับเปิดสุดๆไปเลยนะครับ มีประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่อยากให้มันมีเสียงนะครับ แล้วก็กดปิดไปเลยเนาะ อันถัดมานะครับจะเป็น speed สามารถที่จะกดเข้าไป speed แบบเร็ว speed แบบช้าๆ หรือว่า slow นะครับ หรือว่าแบบธรรมดานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นคำว่าฟิตเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับ กดดูนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ในกรณีที่คลิปของเพื่อนๆเป็นแนวตั้งนะครับ เป็นแนวตั้งเอามาใส่ในคลิปนะครับ เขาก็จะขยายออกให้เต็มในสัดส่วนที่เป็นแบบ cinema หรือว่า สิบหกต่อเก้า นั่นเองนะครับ ต่อมา Duplicate ก็คือการทำสำเนาหรือว่าคัดลอกให้มันเกิดขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะไปจัดการกับทุกคลิปได้เช่นกันนะครับ เลื่อนไปเลื่อนไป โอ้สุดท้ายจะมีคำว่า Quick Story นะครับ เป็นโลโก้ปิดท้ายของคลิปนะครับ ซึ่งสามารถที่จะปิดหรือเปิดก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดก็แค่มากดตรงคำว่า disable ตรงนี้นะครับ หรือว่า enable นะครับ disable enable นะครับ แล้วแต่ในที่นี้ก็กดปิดไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> จะได้ไม่เห็นคำว่า Quick Story Pro ข้างหลังคลิปของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ถ้าคนสังเกตจะรู้ทันทีนะครับว่าทำจากแอปพลิเคชันอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆแก้ไขจนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ เขาก็จะพรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งอ่าถ้าเพื่อนๆโอเคกับคลิปวิดีโอนี้แบบสั้นๆที่เป็นอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว วิธีการนำออกนะครับ ก็กดที่ปุ่ม Save ตรงนี้ครับ Save เข้าไป จะมีให้เลือกแชร์เยอะเลยนะครับ มีตั้งแต่ Instagram นะครับ Facebook Line Message Email Snapchat Twitter จะ Copy Link นะครับ หรือว่าส่วนมากเราจะเอาไปใส่ใน Photo Gallery นะครับ ก็คือในแกลเลอรี่มือถือของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยปึ๊บเขาก็จะทำการบันทึกไฟล์วิดีโอนี้ไปใส่ในแกลเลอรี่ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ้าว เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่มนี้ได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆบันทึกวิดีโอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีถามแบบสอบถามนิดนึงนะครับว่า คุณจะให้ความพึงพอใจกับแอปพลิเคชันนี้มากน้อยเพียงใดอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ให้คะแนนไปได้เลยนะครับ ผมก็ให้ไปเต็มเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เพื่อนๆทำเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปดู อ่า กดเข้าไปดู หรือสามารถที่จะแชร์ แก้ไข หรือ เพิ่มเติมในส่วนนี้ก็จะเอาเป็นดาวน์โหลด หรือว่าเปลี่ยนชื่อหรือลบก็ได้นะครับ คราวนี้เราไปดูวิดีโอที่บันทึกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูครับ ไปที่ Photo เลยครับ อ้าว เขาก็จะมีวิดีโอที่เราทำเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ เห็นแล้วหิวกาแฟเลย <laughs> ช่วงที่ออกไปไหนไม่ได้ก็เนี่ยแหละครับ กาแฟร้อนๆที่บ้านชงเอง อ่าก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาคลิปวิดีโอนะครับไปแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ อาจจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือว่าในสตอรี่ต่างๆก็ได้เลยนะครับ เมื่อสักครู่เป็นการเอาวิดีโอไปทำเป็นคลิปสั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองอีกวิธีหนึ่งแบบง่ายๆนะครับ เอาภาพที่มีอยู่ในเครื่องไปทำเป็นคลิปสั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วเลยนะครับ ทำตามดูนะครับ ไปที่แอป Quik เลย กดบวกครับ เลือกภาพเลยครับ เอาแบบรัวๆเลย เสร็จแล้วกด Add เข้าไป รอสักครู่ครับ เลือกรูปแบบที่ต้องการ กำหนดเวลา เอาสั้นๆนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค กดเซฟ เลือกคำว่า Photo Library รอสักครู่ กดปุ่มสีฟ้าเป็นอันเสร็จ ง่ายไหมครับ แป๊บเดียวเอง ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย มีรูปแบบที่อัตโนมัติให้เพื่อนๆแล้ว ลองไปทดสอบดูนะครับว่าคลิปวิดีโอที่ทำออกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไง ไปที่แอปพลิเคชัน Photo ครับ โอเค วิดีโอก็มาแล้ว ทำแป๊บเดียวจริงๆนะครับ ง่ายเหลือเกิน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ เพียงแค่เลือกวิดีโอหรือเลือกภาพ แล้วก็เลือกแบบอัตโนมัติ ใส่เพลงกำหนดเวลานะครับ ใส่ฟิลเตอร์ เสร็จแล้วก็เลือก Export ไปใส่ในแกลเลอรี่ของเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะเอาคลิปวิดีโอไปทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ข้อคำนึงอยู่อย่างเดียว ถ้าเพื่อนๆจะโพสต์ลงโลกโซเชียล ระวังเพลงลิขสิทธิ์นะครับ อย่าให้โดนลิขสิทธิ์นะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ สามารถเอาไปทำคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ โพสต์ลงโลกโซเชียลให้เพื่อนๆเห็นนะครับ จะได้มีอะไรทำในช่วงเวลาวันหยุดหรือว่าในช่วงที่เรากักตัวเองไม่ได้ออกไปไหนเพื่อป้องกันโรคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก่อนจากกันผมขอฝากเอาไว้นิดหนึ่งว่าในช่วงนี้นะครับมีโรคระบาดเยอะนะครับ ขอให้เพื่อนๆอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินั่นเองครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย